สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้มาอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ ทุกท่านค่ะ พาเที่ยวนะจ๊ะเนาะ อีกที่หนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ สะท้อนแสงของเชียงใหม่เรานะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวติ๋มกลับกล้องก่อนนะคะเนาะ จะได้ชม มันไอดอกไม้เนาะจ้ะ อันนี้คือฟางข้าวนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เอามาทำเป็นอย่างนี้ ทำเป็นที่ท่องเที่ยวเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นดอกไม้เนี่ยค่ะ เป็น นะคะ สวยงาม ดอกใหญ่ๆทุกคนจ๋า เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ รถเก่า รถปั่นน้ำนะคะเนาะ ดูดอกใหญ่ๆทุกคนจ๋า เที่ยวสวนดอกไม้ ดูสิคะ ดูสิคะ ไปตามมานะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวติ๋มพาไปอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ นะคะ สวยงามจ้าทุกคนนะคะ เดินมากำลัง อีกที่หนึ่งนะคะ ทุกคนจ๋า กำลังจะทำเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ นะคะ บรรยากาศ พาเที่ยว พาเที่ยว สวยงามมากๆเลยจ้ะทุกคน เนี่ยค่ะ จักรยานใหญ่ค่ะ คันใหญ่ๆ ใครขายาวถึงจะขึ้นได้เนาะจ๊ะเนาะ มีบันไดขึ้นด้วยนะคะ ทุกคนจ้ะ เนี่ยค่ะ พาเที่ยว พาเที่ยวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวยงามทุกคนจ้า เชียงใหม่เราก็มีที่ท่องเที่ยว มานะคะ มาเที่ยวนะคะ ทุกคนจ้า นะคะ มีอีกด้านหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ให้ดู เห็นวันหยุดมาเที่ยวได้นะคะ มีเจ้าแพะด้วย เจ้าแกะเนาะ พูดผิด พูดผิด น้องๆ น้องๆ เนี่ยจ้ะ เนี่ย ค่ะ เมืองแกรน มีกังหันใหญ่เนาะคะเนาะ นี่ค่ะ ฝั่งที่เขียวๆนั่นคือไร่ข้าวโพดจ้ะทุกคนจ๋า ข้าวโพดหวานเนาะ มีน้ำมีปลา มีดอกไม้ นี่ค่ะวรูชนี่ music ของเรา Amazing Amazing เนี่ย หันแล้วถ่ายแล้ว นี่ นี่ เนี่ยครับ กังหันจ้ะกังหันใหญ่ ตรงนี้จะวิวธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ ดูข้าวโพดสิคะสะท้อนแสง นี่ข้าวโพดจ้ะ ข้าวโพดหวานเนาะจ้ะเนาะโอ้ยังสวยเลยทุกคนจ๋า มาตรงนี้ Tim เห็นตรงนู้นน่ะต้นมะพร้าวลูกดกมากมากจ้ะทุกคน เนี่ยค่ะ เที่ยวธรรมชาติเนาะ ค่ะ อันนี้เราจะกลับไปหารถแล้วนะคะ ทุกคนจ๋า กลับไปหารถนะจ๊ะเนาะ นะคะ นะคะ คนสีจักรยาน นะคะ จ้ะ อันนี้นะคะ เปลี่ยนที่นะจ๊ะ สวยงามจ้ะทุกคนจ๋า ค่ะ เมืองแกรน นะคะเนาะ สวยๆ สวยมากๆเลยทุกคนจ๋า ดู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 ฝั่งนู้นเนาะ ค่ะ Tim ขึ้นมาด้านบนนะคะทุกคนจ๋าไม่รู้วันนี้เป็นอะไรมือไม่ค่อยนิ่งเลยทุกคน พาชมเนาะจ้ะ ดอกไม้ นะคะ สวยงามสวยงาม นะคะ มีคนมาเที่ยวนะคะ คนจ๋า ค่ะนี่นะคะ นี่อีกโซนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะแต่อยู่ที่เดียวกันเนาะ รวมคลิปที่เดียวกันเป็นหนึ่งคลิปเนาะจ้ะเนาะติ๋มก็จะเอาให้ดูนะคะเนาะ ดอกไม้สวยมากจ้ะ แต่เสียดายที่วันนี้มันแดดจ้าหน่อยเนาะมาถึงตรงนี้นะจ๊ะเนาะ นะคะ โอเคค่ะ ติ๋มขอฝากคลิปเนาะจ้ะเนาะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกการติดตามค่ะเดี๋ยวเจอกัน จ้าบ๊ายบายค่ะ